ตัวฉันคือแม่บัวของออกจันเนาะ ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ฉันต้องไม่ใช่แม่บัว ชีวิตของฉันต้องไม่จบเหมือนแม่บัวในหนังสือ
แม่บัว เจ้าเป็นอะไรหรือ
ไม่ ฉันไม่ได้รักคุณ แล้วคุณก็ต้องห้ามรักฉันด้วยเข้าใจไหม
นี่ เจ้าวิปริตไปแล้วหรืออะไร เจ้ากับข้า จะรักกันได้เยี่ยงไรเล่า
งั้นก็พิสูจน์กันเลยปะล่ะ
พิสูจน์ ในยุคของเจ้า มีวิธีพิสูจน์ความรักด้วยกันนั้นหรือ
ลองจูบเขาดีไหมนะ ถ้าไม่รู้สึกอะไรก็คือไม่ใช่ แต่ถ้ารู้สึก ก็คือใช่ เอาให้มันจบๆไป ฉันคือแม่บัวของคุณจริงๆด้วย
แม่บัวระวัง
พี่จัน พี่จัน
พี่พาพี่แชมป์
พี่จัน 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 พี่จัน
พี่พา พี่แชมป์ ฉันนึกว่าฉันต้องติดอยู่ในป่านี้ไปตลอดชีวิตแล้ว
แม่แม่แม่บัว
ดีใจเกินไปหน่อยขอโทษ
พี่จัน พี่ยังไม่ตายจริงๆด้วย ข้าดีใจเหลือเกิน พี่รอดมาได้ ราวปาฏิหาริย์ไม่น่าเชื่อ
ไม่ใช่แค่เพียงปาฏิหาริย์นะเว้ย ข้ายังจับหญิงนักฆ่านั้นได้ด้วย
ผู้ใดเป็นเจ้านายของมึง พวกของมึงมีผู้ใดอีกบ้าง ทั้งไส้ศึกในวังด้วย บอกกูให้หมด กูจะซ้อมมึง จนกว่ามึงจะพูดความจริง ใครส่งมา
พ่อ ยังไงเขาก็เป็นผู้หญิงนะ
แต่มันเป็นนักฆ่า
ไอ้แช่ม เอ็งยั้งมือเสีย พลั้งไปมันจะตายเสียเปล่า มันเป็นเบาะแสเดียว ที่เราจะตามหาตัวผู้บงการวางแผนลอบสังหารวังหน้าได้
หม่อมฉันให้นางในเตรียมน้ำให้ทูลกระหม่อม สรงน้ำเสียก่อนจักได้รู้สึกสบายพระทัยขึ้นเพคะ
จะให้ข้าวางใจได้เยี่ยงไรเล่า ในเมื่อผู้ที่ปองร้ายข้ายังคงลอยนวล และเหนือสิ่งอื่นใด เรายังไม่พบร่างออกจันเลย
หม่อมฉันก็รู้สึกเสียใจเช่นกันเพคะ แต่อย่าปล่อยให้ความตายของออกจันฉุดรั้งทูลกระหม่อมจนไม่อาจกระทำการใดๆได้เลยเพคะ ครั้นหม่อมฉันเห็นทูลกระหม่อมเป็นทุกข์เยี่ยงนี้ จะให้หม่อมฉันมีความสุขได้เยี่ยงไรกัน ออกจันประสงค์ให้ทูลกระหม่อมมีความสุข ถ้าหากทูลกระหม่อมทรงทำได้ หม่อมฉันเชื่อว่าดวงวิญญาณของออกจันจะต้องเป็นสุขอย่างแน่นอนเพคะ
แม่ยี่สุน ข้าโชคดีเหลือเกิน ที่มีเจ้าอยู่ในเพลาเยี่ยงนี้
เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันเพคะ
อุ้ย นี่ออกจันตัวเป็นๆหรือผีขอรับ
ท่านตกหน้าผาไปรอดกลับมาได้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก
นั่นเป็นเพราะว่า ข้าเป็นคนเหล็กอะไรเล่า
อย่างนายเนี่ยนะ
ทูลกระหม่อม
ออกจัน ข้าคิดว่าข้าจะเสียน้องชายอันเป็นที่รักไปเสียแล้ว
กระหม่อมจะจากไปได้เช่นไรกัน ในเมื่อกระหม่อมให้สัตย์เอาไว้ว่า จะปกป้องทูลกระหม่อม จนกว่าชีวิตจะหาไม่พะยะค่ะ
ไปตามหมอหลวงมาบัดเดี๋ยวนี้ ไป
ขอรับ พี่ต้องดอก พอดีว่า แม่บัวช่วยชีวิตกระหม่อมเอาไว้ และช่วยรักษาบาดแผลให้แล้วพะยะค่ะ
เจ้าช่วยชีวิตคนของข้าอีกครา ช่างเป็นสตรีที่กล้าหาญยิ่งนัก
ขอบคุณค่ะเอ่อขอบพระคุณค่ะไม่สิเอ่อเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งนักเพคะ
ไม่เป็นไรดอก ข้าต่างหากสมควรจะเอ่ยคำนี้กับเจ้า ขอบใจ
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม